สวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน วันนี้พอขึ้นมาปั๊บเสียงแปลกครับไม่มีโห่เหมือนเมื่อวันก่อน <laughs> พี่น้องจะทำอะไรก็ได้ตรงนี้จะโห่จะยังไงอ่ะผมคิดว่าเป็นพวกเป็นเพื่อนกันแล้ว แล้วเราสู้กันแล้วทำได้ทุกวิธีทางครับ ได้หมดเลยสำหรับผมนะขออย่างเดียวอย่าด่าก็แล้วกัน ถ้าจะด่าก็ไปด่าอุ้งอิง ก็ไปด่าตระกูลชินนั่นแหละครับ ไอ้ด่าพวกเดียวกันเราไม่ด่ากันให้เหตุผลกันชี้แนะกัน บางครั้งผมเห็นนะครับพี่น้องเนี่ย รักพวกแกนนำทั้งหลายนักผู้ปราศัยทั้งหลาย เวลาเขาไปตั้งเวทีปุ๊บเนี่ยไปจองก่อนนะครับ ถ้าเขามีเก้าอี้ก็เนี่ยกูจองไว้ก่อนกระเป๋าบ้างเสื่อบ้างกูไปวางไว้แล้วรู้ไหม สิ่งที่เขารักพวกเรากันนะแต่เขาไม่สนใจนะกูจะดูหน้ามึงกูจะอยู่กับมึง ทะเลาะกันก็มีฮะ มีฮะแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับการชุมนุมมันก็นี่แหละครับ นะหลายคนมาอยู่รวมกันแต่ว่าให้รู้กันไว้ว่าอุดมการณ์นั้นเราไม่ต่างกัน เราอยู่ข้างความถูกต้องเราเห็นแล้วว่าสิ่งไหนที่ถูกต้องเราอยู่ตรงนั้น และอย่างที่เรามาดูมาเห็นนะครับอาจารย์หมอเขียวพูดทุกวัน เรื่องความดีความชั่ว รักชั่วกลัวบาปไอ้คนทำชั่วมันยังไม่สำนึกผิดมันยังทำชั่วต่อไอ้เรานี่ต่างหากที่เราเห็นว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันชั่วไอ้นี่มันดี เราจึง รวมกลุ่มกันลุกขึ้นมาขับไล่ความชั่วให้มันออกไปไงครับพี่น้องที่เคารพ นี่เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นพี่น้องจะอยู่ยังไงจะเป็นเช่นไรผมเชื่อและเข้าใจครับพี่น้องจะโห่ จะตะโกนแบบไหนอย่างไรผมเชื่อว่าผู้ปราศัยบนเวทีเข้าใจ ว่าพี่น้องให้ความรักให้ความอบอุ่นต่อพวกผมทั้งหลาย พี่น้องครับ วันนี้ทหารขาขาดอีกหนึ่งคนแล้วครับ นี่ขนาดมี ประชุมปรึกษาหารือกันระหว่าง รัฐต่อรัฐที่เรียกว่า JBC ไอ้ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ก็เก่งเดี๋ยวผิดสักตัวเขาจะหาว่าอ่อนหัด แต่ไม่เป็นไรหรอกนายกเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเหมือนกัน ประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องก็มาประชุม ที่เขาแม่ทัพต่อแม่ทัพก็ประชุมกันอีก ประชุมกันวันนี้ก็ปั๊บก็ระเบิดขาขาดอีกแล้ว นี่ขนาดบอกหยุดยิงนะครับ การวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบนี้ นี่มันถือว่าเป็นการละเมิดการหยุดยิงนะฮะ คุณแอบมาวางระเบิด และสุดท้ายเขาก็เหยียบระเบิดและระเบิดเป็นระเบิดใหม่ ปากก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปร่วมกันขุดระเบิดออกมาก่อน ต่างฝ่ายต่างช่วยกันเก็บกวาดทุ่นระเบิดไม่ว่าของเก่าหรือของใหม่ แต่มันเป็นของใหม่แหละครับของเก่าๆมันก็ เกือบจะหมดแล้วหรือไม่ก็เสื่อมสลายสาบสูญไปก็มีดังนั้นวันนี้พี่น้องที่เคารพ มันต้องขึ้นอยู่กับ รัฐบาลด้วยนะครับ ถ้ารัฐบาลมันไม่เอาไหนกัมพูชามันก็ ไม่ใส่ใจ มีแต่ทหารเท่านั้นครับที่ มีกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ให้กำลังใจที่เราไปบอกรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยแนวหลังสู่แนวหน้าทหารเขาก็มีกำลังใจแล้วครับ แต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะ ถ้ารัฐบาลขัดขวางรัฐบาลคัดค้านทำตรงนี้ทีรัฐบาลบอกต่อต้านอย่าทำมันก็ไม่ได้ อย่างเช่นบ้านหนองจานพี่น้อง กัมพูชามาเข้ามาอยู่ในเขตไทยผมเข้าใจทหารทั้งหลายแม่ทัพภาคที่หนึ่งเราเห็นใจนะครับว่าท่านอยู่ตรงนั้นก็ลำบากพอสมควรเพราะกัมพูชามันเข้ามานานแล้ว ตั้งแต่เกิดเขมร3ฝ่าย4ฝ่ายที่เขามีความขัดแย้งกันแต่ ปีไหนหน่อยครับและสุดท้ายเขายิงเขาฆ่ากันชาวบ้านตาดำๆเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น ประเทศไทยเราก็ให้ที่อยู่อาศัย ชาวบ้านแถวบ้านหนองจานตรงนั้นเขาบอกว่าเขมรเข้ามาเขาก็เอ็นดูมีเมตตา แต่อยู่ไปอยู่มาเวลาบ้านเมืองเขาสงบที่นี่มันร่มเย็นครับพี่น้อง เกิดลูกเกิดหลานอยู่กันไปอยู่กันมาเป็นครอบครัวใหญ่เป็นสังคมใหญ่ สุดท้าย มึงก็ไม่ออกไปสักที ไม่ออกไปครับแล้วชาวบ้านคนไทยเนี่ย เวลาไปทำสวนทำไร่ทำนาหาของป่า จะมากินจะมาขายก็เจอทหารเขมรนะครับข่มขู่คุกคาม เดี๋ยวก็ยิงเดี๋ยวก็จะฆ่าสุดท้ายคนไทยเราก็ไม่มีความสุขตั้งแต่ไหนแต่ไรมา วันนี้พอเกิดการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาชายแดน ทหารเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ เอาลวดหนามไปวางไว้ วันนี้วางพรุ่งนี้เช้ามึงมาชากเอาไปบอกว่าเอาไปขายทหารเขาเองฮะ ใครจะเอาไปขายก็เอาไปขายมันลงหลายตังค์เหมือนกันนะครับ ตลอดแนวเราไปวางมันก็ลากเอาไปมันไปวางลากเอาไป สุดท้ายเขาก็ใช้พลเมืองพี่น้อง ไอ้ประเทศเราเนี่ยเราไม่เอาหรอกครับทหารบอกไม่ต้อง พี่น้องประชาชนอยู่ด้านหลังทหารอยู่แนวหน้าไม่ต้องไปต่อสู้ตรงนั้นมันอันตรายผมเข้าใจทหาร ผมเข้าใจครับแต่กัมพูชาทำยังไงอะทหารเขาสู้ทหารเราไม่ได้ ก็เลยใช้มวลชน คนกัมพูชาออกมาแนวหน้ามาด่าทหารเรามาดึงลวดหนามถ้าทหารไทย ใจไม่ร่มพอพี่น้อง เกิดไปยิงไปฆ่าเขากลายเป็นระหว่างประเทศเราเสียหาย นี่เราต้องให้กำลังใจทหารนั่นแนวทางตรงเนี้ยผมเข้าใจครับ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายที่ไปอ่ะผมเข้าใจผมเชียร์ให้ไปนะครับแต่ให้ไปอยู่ในที่ตั้งพอสมควร พี่น้องเห็นไหมครับก่อนจะยิงกันที่ตาเมืองธมวันก่อนนู้น มีการปะทะกันคล้ายๆอย่างเงี้ย ผมเนี่ยขึ้นมาห้ามบนเวทีแห่งนี้ว่าผมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่รักชาติรักประเทศรักอธิปไตยรักแผ่นดินไทยทุกท่าน ที่ท่านไปนะ่ะถูกต้องแล้วครับไปให้กำลังใจแต่ถ้าไปตบไปตีกับกัมพูชาคนที่เขาเข้ามานะมันเกิดความวุ่นวายและโกลาหล ทหารอยู่แนวหน้าท่านก็ไม่สามารถที่จะปกป้องอะไรได้โกลาหลแล้วสุดท้ายเราก็เลิกกันมาทหารใช้วิชาที่เขาเรียนมาปิดตาเมืองธมเท่านั้นแหละครับฝั่งนู้นยิงเข้ามาเลยเห็นไหมครับเราก็ได้พูดบนเวทีแห่งนี้ ครั้งนี้ที่บ้านหนองจานก็คล้ายๆกันครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าฝั่งผู้มีอำนาจกัมพูชาต้องการ รบกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจดังนั้นไม่เป็นไรครับพี่น้องที่ไปเชียร์ทหารก็ไปให้กำลังใจกันเพราะฝั่งนั้นผมเข้าใจแล้วว่ามันจะเอาขี้ เห็นไหมครับเพราะ ฝั่งเราเนี่ยคนเรามันก็รักประเทศชาติหมด วันก่อนกันจอมพลังเห็นไหมครับขอโทษที่เอาชื่อมาพูดบนเวทีอย่างนี้แต่ไม่ทำให้คุณเสียหาย คุณกันจอมพลังบอกโอ้ยวิธีปราบกัมพูชาที่มาร่าราน มาดึงลวดหนามหีบเพลงของไทยง่ายนิดเดียวมาเดี๋ยวกูจะเอาขี้ไป เอารถดูดซ่วมไป ไม่รู้ว่าเตรียมกันพอพูดแค่นี้ปั๊บไอ้ฝั่งกัมพูชามันก็ดูนี่ ท้ากันเราเลยมึงไม่รู้หรอกนี่มันกันเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ยกันชนแล้วก็ชนจริงเว้ย ฝั่งนู้นเรียกร้องหาขี้ฝั่งกันจอมพลังบอกไม่เป็นไรกูขอรถดูดเทื่อมถ้ามึงจะกินขี้กูจะเอาขี้ไปให้มึงกินมันนะ ก็ให้มันรู้กันไปครับแต่ไม่เป็นไรครับผมอยู่ที่นี่ก็ต้องติติงและเตือนพี่น้องประชาชน ว่าอย่าไปเข้าทางเขาเอาขี้ไปให้เขากินไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องไม่โดนขี้ตัวเองด้วยนะครับ ฉีดเขาฉีดใส่เขาแต่อย่าลืมนะเวลาฉีดมันกระจายมานะ ดังนั้นพี่กันของผมต้องระวังนิดหน่อยอย่าให้มันกระเด็นนะไอ้นี่มันไม่ใช่หอมนะครับ ไปแล้วมันน่าดูน่าชมแหละแต่พอพี่กันบอกจะเอาขี้ไปเห็นว่าวันนี้เงียบแล้วครับเงียบแล้ว แสดงว่าคนเขมรนี่กลัวขี้เหมือนกันนะพี่น้อง นี่แสดงว่าชาวโลกประเทศไหนก็ไม่เอากับขี้ เห็นมันท้าดีนักนี่ว่ามาเลยกูรอมึงไอ้กันเห็นไหมผมเห็นในคลิปนะครับผมก็ดูที่ตามข่าวนั่นแหละท้าเอาใหญ่แต่ได้กันไม่รู้ได้รถดูดซ่วมไปกี่คันแล้วตอนนี้เห็นว่าเตรียมไปแล้ว แต่ไม่รู้จะไปถึงไหน แล้วไม่รู้จะไปเอาขี้ที่ไหนอ่ะ ไม่ต้องเอาไปจากกรุงเทพนะครับ หรือจะเอาขี้กรุงเทพไปให้พวกวังเขมรมันดูสักทีว่าขี้กรุงเทพหอมหรือเหม็นวะ ไม่เนี่ยครับมันก็เป็นกลายเป็นความขัดแย้ง ระหว่างชายแดนกัมพูชาเขาก็ทำกันแบบนี้เพราะว่าทหารเขาสู้เราไม่ได้แต่พี่น้องที่ไปเราก็ต้องเห็นใจนะครับท่านเป็นห่วงเป็นใยทหารเห็นฝั่งนู้นรังแกทหารเห็นฝั่งนู้นด่าทหารไอ้คนไทยเรารักทหารมากนะเวลานี้ เพราะทหารอยู่แนวหน้าอยู่ชายแดนปกป้องอธิปไตยและเขาก็ อันตรายด้วยนะไม่รู้เขาจะแอบยิงแอบฆ่าวันไหนก็เป็นไปได้หมดนะครับ ดังนั้นคนไทยที่ไปก็สงสารทหารไม่ต้องการให้เขามาด่าคนไทยบางคนอะไอ้เหม็นไอ้เหม็นไอ้เขมรมึงไม่ต้องด่าทหารมาด่ากูนี่อย่างนี้ก็มีนะครับ จริงๆนะ เพราะเห็นใจทหารสงสารทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยแต่บ้านหนองจานเนี่ยเราเข้าใจครับ ว่าไอ้นี่มันมาอยู่นาน พออยู่นานอยู่เพลินอยู่และปลอดภัยปลอดภัยแล้วมึงไม่รู้จะไปไหนอยู่นี่ปลอดภัยกูอยู่นี่แม่งเลย เอาเป็นที่ของกูเลยและมาบอกนะคนที่อพยพมาอยู่บางคนตายไปแล้วไอ้ลูกหลานที่อยู่ใหม่เนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าปู่ย่าตาทวดมึง หนีร้อนมาพึ่งเย็นแบบไหนยังไง อยู่คนต่อไปเฮ้ยมาร้องห่มร้องไห้ว่านี่ฉันอยู่มา40 ปี มึงจะอยู่กี่ปีก็ช่างแต่นี่มันแผ่นดินไทย ดังนั้นหน้าที่ของประเทศไทยรัฐไทยร่วมมือกับทหารไทยต้องผลักดันออกไปครับ ต้องผลักดันออกไปให้มันรู้ว่าแผ่นดินไทยถ้าใครจะอยู่ก็ว่ากันไปตามกฎเกณฑ์และกติกาแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติอย่าให้มันมาอยู่ครับอยู่และสร้างความรำคาญพี่น้องครับ ก็ต้องผลักดันไปแล้วครับผมดีใจนะครับที่ท่านโฆษกกองทัพบก ท่านรองเบิร์ตใช่ไหมครับ ท่านแม่ทัพพลตรี ที่เป็นผมจำได้แต่ว่าเป็นพระเอกเป็นพระนเรศวร ใช่ไหมครับท่านก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่า3 เดือน2 เดือน3 เดือน6 เดือนต้องผลักออกไป ผลักออกไปครับออกไปต้องคุยกันครับเพราะนี่คือแผ่นดินไทยและพี่น้องครับแผ่นดินบ้านหนองจานตรงนั้นเนี่ย ไม่ว่าเอาแผนที่มาตราส่วนเท่าไหร่มึงทาบลงไปก็ยังเป็นแผ่นดินไทยอยู่ดีครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้ผมก็เห็นข่าวเหมือนกัน มีคนกัมพูชาคนหนึ่งเขาก็เห็นใจคนไทยครับว่าในกัมพูชาเขาหลอกเขายังไงเขาหมดเลยเขาก็รู้ว่าบ้านหนองจานตรงเนี้ยอยู่กันมายังไงเป็นคนไทยยังไงแล้วชาวเขมรหนีร้อนมาพึ่งเย็นยังไงแต่ไอ้คนเขมรบ้าบ้าบอบอมึงไม่รู้หรอกว่าบุญคุณประเทศไทยขนาดไหนให้พวกมึงพึ่งใบบุญอยู่มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ผมไม่ได้มาปลุกระดมเพื่อความรักชาตินะ แต่ผมมาพูดเพื่อต้องการให้มันมีความถูกต้องครับ อยู่ตรงไหนก็ได้ประเทศนี้ถ้าที่ตรงนี้เป็นของเรามันก็เป็นของเรามึงมาอยู่มึงก็ต้องออกไปถึงวันถ้าเราไม่ให้อยู่ แต่นี่พอคุณมาอยู่ปั๊บ สร้างเรื่องสร้างราวจะท้าตีท้าต่อยกับเจ้าบ้าน มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับขอมาอาศัยเจ้าบ้านบอกว่าเฮ้ยเอาละ มึงไม่มีที่อยู่ก็อยู่ไปปั๊บ พออยู่ไปนานๆเฮ้ยมึงท้าตีกับเจ้าบ้านแล้วไล่เจ้าบ้านออกไปข้างนอกกันเหรอเอาไหมล่ะครับพี่น้อง แล้ววันนี้ที่บ้านหนองจางมันเป็นเช่นนั้นนะครับ กัมพูชาเขมรเข้ามาอยู่ปั๊บเอาที่ปุ๊บ คนไทยที่เป็นเจ้าของที่จาก50ไร่เหลือ10ไร่แล้วตอนนี้ นี่ครับ ดังนั้นพี่น้องครับต้องช่วยทหารและเราต้องช่วยเชียร์ทหารหาญที่เป็นด่านหน้าแล้วเป็นทหารกล้าที่รักษาอธิปไตยเนี่ยครับที่ทำหน้าที่แทนพวกเราอยู่ ขอบคุณเลยครับทุกกำลังใจนะครับถ้ามันจะกินขี้ก็เอาขี้ไปให้มันกิน แต่ว่าอย่าไปฉีดเองให้ทหารฉีดนะครับ นี่แหละครับมันก็เป็นเช่นนี้แล้วเรื่องมันมาจากตรงไหนอ่ะก็มาจากนายกองค์อิงใช่ไหมล่ะครับที่ คุยโทรศัพท์กับอังเคอร์ ถ้าไม่มีคลิปออกมาเราจะรู้ไหม ป่านี้จะเสียอะไรไปมากกว่านี้ทุกคนจะทราบหรือเปล่า แล้วดินแดนตรงไหนจะแบ่งกันยังไงให้อะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบแต่นี่เดชะบุญ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คลิปมันหลุดออกมา จึงทำให้คนไทยตาสว่างไงครับ และแบบนี้เลยครับเราจะเอานายกคนนี้มาทำหน้าที่ต่อไปเอาเลยครับพี่น้อง นี่ผมวันก่อนบอกไปสะพานควายเขาบอกไม่ใช่สะพานควายสะพานอุ้งอิง นี่แสดงว่าโง่ใช่ไหมครับ นี่ผมไม่ได้พูดเองนะคนทั้งประเทศเขาบอกว่าผู้นำเราโง่ แล้วถ้าผู้นำโง่แล้วคนตามผู้นำเราพี่น้องไม่โง่กว่าเลยครับ มันโคตรโง่เลยนะครับพี่น้อง พี่น้องดูดิ แล้วก็เดินตามโอ้โหกลุ่มกันเป็นแถวเป็นแนวเลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะรวยเพราะมีอำนาจ แล้วคนรวยคนมีอำนาจเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ส่วนตนให้กับ ตัวเองแบบนี้ครับที่เราจะเอามาใช้ ดังนั้นพี่น้องผมมั่นใจ ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในวันที่ 29 ผมรู้ว่าทุกคนจ้องอยู่เหมือนกันครับ เฝ้ามองเฝ้าคอยดูข่าวตรงนี้เป็นยังไงข่าวตรงนั้นเป็นยังไงรู้จนกระทั่ง 90 เหลือ 72 จนกระทั่งเหลือ 54 สุดท้ายไม่รู้มันจะอะไรกันแน่ แต่ทุกคนเฝ้าระวังกันหมดตื่นเต้นกันหมดแม้แต่ศาลอาญาตัดสินคดีความทักษิณ112 ให้หลุดพ้นคนไทยตกกระจายกันหมดเลยครับพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรนั่นก็ผ่านไปจะให้มันเห็นไปถ้ามันยังไม่ชัดเจนศาลตัดสินลงไปแล้วพี่น้องประชาชนก็ต้องน้อมรับคำตัดสินของกระบวนการยุติธรรม แล้วเราก็ต้องมาดูกันเลยครับ ว่า ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะตัดสินแบบไหนยังไง มีกันแล้วเขาก็มาโหวตกันแหละเขียนคำมาจากที่บ้านว่าจะให้เหตุผลแบบไหนอย่างไรจะรอดหรือไม่รอดพี่น้องครับ จะรอดหรือไม่รอดคนไทยก็ชนะครับพี่น้องเชื่อผม รอดคนไทยก็ชนะ ไม่รอดคนไทยก็ชนะครับ เพราะคนไทยรู้แล้วว่าไอ้นี่มันตัวปัญหา ถึงรอดอยู่ไปคนไทยก็ไล่ ไม่รอดดีไปคนไทยก็ไม่ต้องไล่มึงแต่ไล่คนอื่นที่ทักษิณเอาขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่น้อง ก็ให้มันรู้ไปดิ วันนี้ประเทศไทยเสียหายเพราะทักษิณมากุมอำนาจ สั่งการทุกอย่างให้ประเทศไทยไปอย่างไงก็ได้ ได้พรรคการเมืองมาตั้งพรรคการเมืองกอบโกยกอบกุมอำนาจคุยกับฮุนเซนจนกระทั่งมีปัญหาระดับชาติ และแบบนี้ครับ มันคนไทยต้องลุกและตาสว่างและตื่นตัวตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะ มีแล้วหรือยังผ้าใบอะ รองเท้าผ้าใบมีแล้วหรือยังอะ นี่ผมซ้อมวิ่งขาดไปคู่วันก่อนเพราะมันเก่า เอารองเท้าผ้าใบเก่าๆมาใส่สุดท้ายไม่ได้ใส่นานมันหลุดเลยครับพี่น้องต้องไปหาใหม่แต่ไม่ต้องซื้อให้ผมนะครับเดี๋ยวผมไปหาเอง เตรียมตัวให้พร้อมพี่น้อง พี่น้องครับ ทำไมอุ๊งอิ๊ง จึงไม่ลาออก หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันยังมีเวลา ยังมีเวลาอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะวันที่29เขาตัดสิน รอดูที่ว่าอุ๊งอิ๊งจะลาออกหรือไม่ คุณจะลาออกต้องลาออกตั้งแต่วันแรกที่คลิปมันหลุด นั่นแสดงความรับผิดชอบของผู้นำของประเทศไทยถ้าคุณจะลาออกแต่นี่มันสายไปแล้ว ถ้าลาออกพรุ่งนี้คืนนี้ก่อนจัดศาลตัดสินไอ้นี่มันก็โง่บัดซบเลยวะ ลาออกก็ไม่เป็นไรครับมึงก็ลาออกไปแต่พี่น้องครับ สิ่งที่อุ๊งอิ๊งไม่ลาออกผมก็ให้เหตุผลไปแล้วบ้างพอสมควรแต่จะไม่ให้เหตุผลซ้ำถ้าอุ๊งอิ๊งลาออกมันต้องหานายกคนใหม่ครม.ต้องไปทั้งคณะ ทีนี้ พี่น้องคิด ว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่กันเนี่ย ถึงรับปากจับมือเป็นมั่นเป็นเหมาะต้องการอยู่ร่วมกันอย่างหนักแน่น พี่น้องเชื่อเหรอ ว่าเขาจะเอาคนพวกนี้มานำหน้าอีกทีหนึ่งในขณะที่คลิปหลุดคนไทยบอกพวกนี้ขายชาติ แล้วเอากลุ่มพวกขายชาติเหรอมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีให้มานั่งขายชาติกันต่อเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับมันก็เกิดความยุ่งยากในการรวบรวมเสียงเพื่อเลือกนายกคนใหม่ อุ๊งอิ๊งจึงต้องสู้กันต่อไปครับอย่างน้อยเป็นนายก2 วันก็ยังดีกว่า1 วันใช่ไหมครับ จริงไหมครับ ดังนั้นมันมากี่วันแล้วที่มันศาลตัดสิน น่าจะเป็นเกือบเดือนแล้วใช่ไหมพี่ดังนั้นมันเป็น2 เดือน3 เดือนถึงแม้ว่าจะหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ยังเป็นนายกอยู่นะแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไงครม.ของทักษิณทั้งหมด ที่พรรคเพื่อไทยนำก็ยังอยู่ในสภาอยู่ในทำเนียบอยู่แต่ถ้าอุ๊งอิ๊งลาออกพวกนี้ก็หายไปหมดครับ แล้วถ้าเกิดเลือกมาใหม่ เอาละตามรัฐธรรมนูญว่ากันไปพรรคเพื่อไทยก็มีชัยเกษม พรรคเพื่อไทยมีชัยเกษมพรรคเพื่อไทยจะเสนอชัยเกษมไหมถ้าอุ๊งอิ๊งลาออกครับ ไม่กล้าครับ เพื่อไทยเอาแน่เพราะไม่มีใครแล้วไง มีอุ๊งอิ๊งคนเดียวที่ทักษิณซ้ายหันขวาหันได้แต่ก็ต้องคุยกับชัยเกษมนะ ถ้าชัยเกษมจะเป็นนายกต้องทำตามผมถ้าไม่ทำตามผมผมก็ไม่เอาเหมือนกัน และคนจะเป็นนายกพี่น้องมันก็รับปากว่าทำตามทุกคนแหละครับเพราะต้องการเป็นครับ นี่ได้ข่าวว่าไปเที่ยวไหว้พระทั่วประเทศเหมือนกันนะขนาดเดินไม่ค่อยไหวแกก็ไปไหว้พระเพื่ออยากจะได้พลุกเป็นนายกรัฐมนตรี เสียง เมื่อพรรคร่วม มันไม่พอทำยังไงก็ไม่ได้เป็นดีครับ ถ้าพรรคร่วมไม่เอาด้วยไม่จับมือด้วยเพราะเห็นว่าเฮ้ย ค่านิยมคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยของทักษิณมันหมดไปเรื่อยไปเรื่อยด้วยคลิปเสียงด้วยเหตุผลต่างๆนานาสารพัดที่มันจะแบ่งสมบัติกันในทะเลคนก็มาดูมาเห็นเนี่ย ทุกพรรคการเมืองวันนี้เขาก็พูดกันแต่เรื่องนี้ครับ พูดกันแต่เรื่องนี้ครับว่าเฮ้ยถ้าอุ๊งอิ๊ง อยู่ก็อยู่กันไปแบบนี้ ประชาชนไม่ได้อยู่แบบนี้ประชาชนลุกขึ้นมาไล่ดูแล้วจะนัดกันวันไหนประชุมกันเดี๋ยวแถลงข่าวนัดกันเอากันวันไหนเอากันให้ยาวๆอุ๊งอิ๊งอยู่แต่ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่อยู่ พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคนะครับ เขาปรึกษาหารือกันในพรรคเลยอย่าไปบอกใครนะครับ มีคนในพรรคนั้นมาบอกผมเฮ้ยธนวุฒิ กูก็ไม่แน่ใจว่าพรรคกูจะร่วมต่อหรือเปล่า พรรคนู้นก็เหมือนกันเฮ้ยกูก็ไม่รู้นะแต่ก็แม่บอกใครมึงอย่าเที่ยวบอกใครนะกูไม่ได้บอกใครแต่กูมาบอกพี่น้องตรงนี้มึงอย่าว่านะ ก็รู้มาอย่างนี้พี่น้อง ดังนั้นนี่แหละที่ทักษิณให้อุ๊งอิ๊งมันอยู่จนถึงวันสุดท้ายในการตัดสินทั้งที่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะตัดสินให้อุ๊งอิ๊งหลุดจากนายกรัฐมนตรี แต่มันหาตัวไม่ได้ไงอย่างที่ผมบอกอะเป็นมาสักเดือน ถ้าลาออกมันก็แค่เดือนเดียวจริงไหมครับดังนั้นก็เป็นมาเรื่อยเป็นมาเรื่อยอย่างน้อยอำนาจ ในทำเนียบรัฐบาลเขาก็ยังมีอยู่กระทรวงต่างๆเขายังบริหารอยู่คนที่ยังรักษาการอยู่ก็สามารถทำตามที่เขาสั่งการได้ ดังนั้นนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ทักษิณไม่ต้องการแล้วถ้าเอาชัยเกษมมาโอ้โหพี่น้องครับ ผมจะเอาคอขึ้นเขียงเลยนะแล้วอย่าเอาคอเป็นประกันเลยเพราะอำนาจเงินบางทีมันก็ซื้อกันได้ เอาเป็นว่าผมเชื่อมั่นว่าเอาชัยเกษมมาก็ไม่ผ่านการเลือกจากสภาครับพี่น้องครับ ผมเชื่ออย่างนั้นดังนั้นนี่แหละครับสิ่งที่ทักษิณกินไม่ได้นอนไม่หลับในวันนี้ และพี่น้องดูโพลต่างๆสิครับคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลรวมกันไปถึงทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลด้วยทั้งสสในสภา 80% ที่ไม่ยอมรับในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา นี่แหละครับมันถึงบอกว่าประชาชนไม่ยอมรับแล้วในระบอบแบบนี้ ไม่ยอมรับแล้วครับแต่การรัฐประหารเราก็ไม่เอาครับ รัฐประหารเราก็ไม่เอาเราจะเอาทหารครับพี่น้องครับ เพราะทหารปกป้องประชาธิปไตย รัฐประหารเราไม่เอาแต่เราเชียร์ทหาร ทหารไม่ต้องมารัฐประหารให้ประชาชนจัดการเองเรื่องรัฐบาลชุดนี้ไม่ต้องถึงตีนทหารครับ เอากันอย่างนั้น ดังนั้นพี่น้องครับเราจึงต้องเฝ้าดูไง วันนี้27พรุ่งนี้ก็28ตึกตึกตักตักตุ้มตุ้มต่อมต่อมมึงจะยังไงนะคอยสอดส่องตรงนั้นทีคอยสอดส่องตรงนี้ทีวันนี้กองกลุ่มทุนทักษิณเดินทางไปตรงไหนวันนี้ทักษิณออกจากบ้านยังไงเส้นทางทางการเงินของทักษิณไปตรงไหนได้ข่าวว่า 2-3 พันล้านไปออกจากตรงไหนไปตรงไหนเดี๋ยวนี้คนสืบกันหมดคนรู้ มีจริงหรือไม่เราไม่รู้ครับแต่เราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เพราะคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่นะ ของนายกรัฐมนตรี ที่คลิปหลุดออกมาแล้วเสียเกียรติภูมิอย่างยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ในการที่อุ๊งอิ๊งไปคุยกับฮุนเซน น้อยกว่า ที่ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาแต่งตั้งบุคคลหนึ่งที่ ผิด และก็ผิดจริยธรรม คนนั้นผิดจริยธรรมและเศรษฐามาแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีศาลยังลงโทษให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยนะครับตัวเองไม่ได้ทำผิดนะครับเพียงแต่รู้อยู่แล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันผิดจริยธรรมยังดันมาตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวเองเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน แต่กรณีคลิปของอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันต่างกันนะ ต่างกันครับเพราะไอ้นี่ไปคุยเสียเกียรติภูมิ ไม่มีจริยธรรมบกพร่องต่อหน้าที่อย่างชัดเจนเห็นได้ชัด แล้วสิ่งสำคัญพี่น้องครับ คำพูดที่บาดใจ ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ รับไม่ได้และต้องการไล่ออกไปทีนั่นก็ ต่อว่าแม่ทัพต่อว่าทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้ามสุดท้ายกลายเป็นว่าหยอกย้ำซ้ำเติมกัดทืบไปหรอกว่าเขาทำเท่ๆ เป็นฝ่ายตรงข้ามแต่เดี๋ยวนี้ ฝ่ายตรงข้ามของอุ๊งอิ๊ง ถูก กับระเบิด อุ๊งอิ๊งจะว่ายังไงครับ แล้วฝ่ายเดียวกับอุ๊งอิ๊ง สมเด็จฮุนเซนอยู่ฝั่งโน้นเขาแอบวางระเบิดฝ่ายตรงข้ามของอุ๊งอิ๊งที่เป็นทหารปกป้องอธิปไตยของไทยอุ๊งอิ๊งจะว่ายังไงนี่ คุณจะมีความรับผิดชอบไหม ตรงนี้แหละครับมันต้องมารับผิดชอบในฐานะนายกรัฐมนตรี แต่เธอเป็นลูกทักษิณที่ไม่เคยรับผิดชอบหน้าที่ต่อประเทศชาติเธอจึงทำหน้าที่ด้านต่อไปครับพี่น้อง นี่แหละครับผมถึงบอกว่าประเทศนี้มันเสียหายมาตั้งแต่ไอ้หน้าเหลี่ยมเอาไอ้หน้าด้านมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ความเสียหายก็เกิดขึ้น เห็นไหมครับเสียหายมากี่ยุคกี่สมัยแล้วอะที่พี่น้องรู้ไอ้นี่โกงนี่กินนี่อะไรต่างๆนานาสารพัด แล้วเราจะยืนหยัดให้กลุ่มพวกนี้มาบริหารประเทศสร้างความเสียหายสร้างความชิบหายให้กับประเทศไทยอีกต่อไปอีกเลยครับพี่น้อง คนไทยมันต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วครับครั้งนี้ ไม่ว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ จะออกหัวออกก้อยออกซ้ายออกขวาหลุดหรือรอด พี่น้องจำไว้นะครับเราสู้ไปด้วยกัน ฝ่าควันตรงนี้ไปเราสู้เพื่อประเทศไทยไม่ใช่สู้เพื่อตัวเองครับ แต่ถ้าสู้ เพื่อตัวเองด้วยประเทศไทยดีตัวเองก็ดีไปด้วยครับนี่เป็นผลพลอยได้ครับพี่น้องครับ สู้เพื่อทุกคน ไอ้คนชั่วคนอุบาทมันออกไปคนดีเข้ามาใหม่เขาก็สร้างแต่ความดีให้กับประเทศ ทรัพย์สินสมบัติของชาติอยู่ตรงไหนขุดมาแบ่งปันทำให้เกิดผลประโยชน์และบริหารประเทศไปพัฒนาประเทศไทยไม่ใช่มึงไปขุดและไปแบ่งเอาเป็นสมบัติของตัวเองอย่างนั้นมันชั่วครับพี่น้อง ก็ทุกคนรู้หมด ว่าที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะสมบัติของชาติไง พี่น้องเห็นไหมครับ กัมพูชาขีดหลักเขต มีที่ไหน MOU ขีดหลักเขต CC ขีดปุ๊บไปชนเอาเกาะกูดของเรา มันขีดไปชนเกาะกูดแล้วก็มันเว้นวากไว้แล้วขีดตรงไปอีกมันบอกว่า ไม่รู้อีหนูเนี่ยนายกเนี่ย มันบอกว่ากัมพูชาใจดีเห็นไหมล่ะเขาขีดไปแล้วเขาเว้นเกาะกูดไว้พ่อมึงนั่นแหละขีด ของมึงมันต้องขีดไปตรงนู้นถ้าขีดไปชนเกาะกูดแสดงว่าไม่ใช่มึงขีดผิด มันต้องเกิด12ไมล์ทะเลใช่ไหมครับพี่น้อง มันต้องลงไปข้างล่างไม่ใช่ขึ้นมาข้างบนทำไมมึงไม่ขีดมากรุงเทพไปบ้านจานสองล่าเลยวะ จะได้ไปแบ่งกันคนละครึ่งกับฮุนเซนที่บ้านจันสองล่ามันรู้สึกแล้วเลย ก็มึงขีดมาที่ขีดได้ไปถึงบ้านจันสองล่าแล้วก็ไปแบ่งกันเลย นี่แหละครับพี่น้องประเทศนี้มันก็เป็นเช่นนี้ พอมาขีดแบบนี้ปั๊บไอ้ทางของเราก็ชอบอกชอบใจเห็นไหมไม่ต่อต้านไม่ว่ากล่าวทั้งที่ขณะนั้นเขาก็ดีกับสมเด็จฮุนเซนอยู่นะครับ แทนที่จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมึงขีดผิดแล้วมึงต้องโยงไปข้างล่างหน่อยอย่าขีดตรงนี้ไอ้นี่มันแผ่นดินกูมึงขีดไปทับมันไม่ได้หรอกไอ้นี่ไม่พูดอะไรแม้สักแปะ ไปชมเขาอีก หาว่าเขาดีเขาเว้นไว้ให้เห็นไหม มึงแผ่นดินพ่อมึงเลยตรงนั้นยังแผ่นดินไทย ถ้าแผ่นดินพ่อเอาไปเลยไม่เป็นไร ทรัพย์สมบัติของพ่อมึงมึงเอาไปแต่ทรัพย์สมบัติของชาติของประเทศมันก็เป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ของพ่อมึงที่มึงจะไปแบ่งกัน ดังนั้นผมเชื่อมั่นครับ ทุกอย่างรอวันที่29และเราก็ต้องมาร่วมกันพรุ่งนี้เขานัดกันแล้วใช่ไหมว่าเปิดเที่ยงเวที ผมมาได้ผมมาทุกวัน มาประกาศว่า29ไปตรงไหน30ไปยังไงและเราจะนอนพักค้างแรมกันตรงไหนถุงเท้าขาดยังไงแต่ขอให้รักษาลมหายใจอย่าเป็นลมก่อนดีใจเกินนะครับ นี่หลายคนดีใจกันเกินพอเขาจะชุมนุมใหญ่โอ้ชัยโยโห่ร้องเป็นลมเป็นแรงไม่ได้ เตรียมตัวออกกำลังกายเราจะมีงานใหญ่นะครับ ไม่รู้กี่วันแต่ครั้งนี้ต้องชนะให้เด็ดขาด ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดชัยชนะครั้งนี้ จากครึ่งครึ่งกลางกลางไม่เอาครับพี่น้อง ต้องให้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด20 ปีที่พี่น้องสู้กันมาเนี่ยมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะยังมีกระบวนการการรัฐประหารมาขั้นตอน แล้วทักษิณชินวัตรนี่แหละครับที่ใช้กระบวนการการรัฐประหารมาแอบอ้างกับพี่น้องประชาชนในความบริสุทธิ์ใจของเขาแล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งสุดท้ายประชาชนเชื่อฟังเขาก็ไปเลือกเขาและเขาก็มาอีก แต่ครั้งนี้เชื่อเถอะครับ เขาจะอ้างรัฐประหารเขาจะอ้างอะไร ไม่เป็นไรครับ ประชาชนตาสว่างรู้แจ้งเห็นจริงว่าใครขายชาติใครรักชาตินี่แหละครับการต่อสู้ของประชาชนครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดชัยสว่างและสู่ชัยชนะในที่สุดครับสวัสดีครับ